หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะแป้ง แอนด์ โย๋ .com นะคะ วันนี้จะมาวาดรูปผู้ชายกับผู้หญิงกันค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาวาดกันเลย อย่างแรกนะคะ เราก็
วาดในไหนคะโน้ตสี่
วาดลงไปบนกระดาษแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นวาดเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ขีดแล้วก็จึ๊กแบบนี้ แบบนี้ไม่ค่อยสุด แล้วก็ ทำเป็นปกคอแบบนี้นะคะ แล้วก็ขีดลงมาแบบนี้ ขีดลงไปแบบนี้นะคะ ทำขาโอ้ยอ่ะปังปังปัง แล้วก็ อันนี้เป็นขาล่าเริงนะคะ
ขาล่าเริง
ก็ แบบนี้ <laughs> ขาแบบตอนนี้กำลังล่าเริงอ่ะทำขาแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มือเนี่ยค่ะก็จัดอยู่ตรงไหนก็ได้เลย <laughs> เนี่ยวาดมือเป็นโคตรสวย
อืม
แล้วก็วาดผม
อืม
ผมก่อนแล้วค่อยตา ตานะคะจะมันแบบไหนก็ได้
อืม
นี่คือผู้หญิงนะคะสำหรับดิฉัน
นะคะ อันนี้
ต่อ
โอเคอันนี้เด็กผู้ชายนะคะ
ไปผู้ชาย แล้วก็วาดโครงหน้าเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าผมจะไม่เหมือนกันนะคะแค่ชุบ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 
ปากกานี้มันดีไงก็คุณ
แล้วก็วาดแบบนี้ แบบนี้นะคะชุบชุบ แล้วก็วาดแบบนี้ วาดผมก่อนแบบนี้ ลืม ก็วาดกางเกงแบบนี้
อืมเสร็จยังคะ
ชุบยังไม่เสร็จ แล้วก็จะวาดมือแบบไหนก็ได้นะคะ เอ้ยวาดมือทรงแบบไหนก็ได้ แต่วันนี้เราจะเอามือไขว้หลังแบบนี้
อืม
แบบนี้
อืม
แบบนี้
เอามือไพล่หลัง
แบบนี้ โอเค เราก็มาวาด
อืม
รองเท้าเหมือนเดิม เสร็จแล้วค่ะ
โอเคนะคะ เขียนชื่อแป้งด้วยสิคะเป็นผลงานของคุณนะคะ มีชิ้นเดียวในโลก
ลายเซ็นนะคะ ลายเซ็นก่อน
ค่ะ อืม เดี๋ยวแป๊บ แป้งนะคะ
งั้นวันนี้แป้งคอมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
นะ โอเคนะคะ